สวัสดีค่ะ บัวจากบริษัท twenty-four Hours Coffee นะคะ วันนี้ค่ะก็อยากจะมานำเสนอตัวผงนะคะ แล้วก็แก้วๆให้ทุกท่านได้ดูกันค่ะว่าเป็นยังไงบ้าง ตัวผงของเรานะคะ ก็บรรจุอยู่ที่ ห้าร้อย กรัมค่ะ ทุกประเภทเลยนะคะ ยกเว้นชาเขียวค่ะ ที่บรรจุอยู่ที่ สามร้อยห้าสิบ กรัมนะคะ ซึ่งผงแต่ละชนิดของเราค่ะ ก็สามารถชงเครื่องดื่มได้ประมาณ ยี่สิบห้า แก้วนะคะ วิธีการเหรอคะ ไม่ต้องชงเองค่ะ แค่ฉีกซอง เทลงโถผงนะคะ โดยตู้หนึ่งสามารถใส่ได้ทั้งหมด สาม ผงค่ะ และจากนั้นนะคะ ตู้ก็จะทำงานให้เองโดย โดยที่นะคะก็จะมีผง มีน้ำค่ะ แล้วก็ชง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 นะคะ จากนั้นเจ้าแก้วค่ะ ก็จะออกมาแล้วก็รับเครื่องดื่มนะคะ สืบถึงมือทุกท่านเลยค่ะ ฉะนั้นตัวเครื่องดื่มของทางเรานะคะ ก็คือต้องบอกเลยว่า ชงสดใหม่ ส่งถึงมือทุกท่านเลยนะคะ เป็นเครื่องดื่มร้อนกินสบายๆเลยค่ะ ตัวต้นทุนของแก้วนะคะ ก็อยู่ที่ประมาณ ห้า บาทค่ะ ธุรกิจของเรานะคะ ก็คือเป็นธุรกิจตู้กาแฟหยอดเหรียญอัตโนมัติค่ะ โดยที่การซื้อตัวของตู้นะคะ ไม่ได้ถือว่าเป็นการซื้อขาดนะคะ เพราะเราจะมีการเปลี่ยนเครื่องให้ฟรีค่ะ ย้ำนะคะว่าฟรีค่ะ ทุกๆสามปีนะคะ ภายใต้เงื่อนไขว่าก็แค่ใช้ผงใช้แก้วจากทางบริษัทของเราค่ะ แต่ไม่มีกำหนดนะคะว่าเดือนละเท่าไหร่ ขอแค่แล้วแต่ว่าเพื่อนๆเนี่ยขายได้เป็นอย่างไรก็ซื้อตามจริงได้เลยค่ะ แล้วเราก็จะเปลี่ยนเครื่องให้ฟรีนะคะ อยู่กันไปยาวๆเลยค่ะ ตัวนะคะ ค่าใช้จ่ายในการซื้อตู้ค่ะ อยู่ที่ ห้าหมื่นหกพัน บาทนะคะ และก็ถ้าท่านใดสนใจอยากจะได้ปั๊มน้ำค่ะ ให้ดึงน้ำได้ง่ายๆ ก็เสียเพิ่มอีก หนึ่งพันหกร้อย บาทเท่านั้นนะคะ ก็พร้อมที่จะไปติดตั้งให้ตามที่ต่างๆเลยค่ะ ถ้าอยู่ไกลนะคะ เราก็พร้อมที่จะส่งทางไปรษณีย์นะคะ หรือว่าบริษัทขนส่งต่างๆไปให้เพื่อนๆเลยค่ะ และการขายตัวของธุรกิจเรานะคะ เป็นการขาย Master Franchise ค่ะ โดยที่ทุกท่านเนี่ยสามารถที่จะทำธุรกิจต่อได้เลยนะคะ นั่นคือสามารถขายตู้แทนบริษัทได้เลยค่ะ โดยเพื่อนๆจะได้ค่าคอมนะคะ อยู่ที่ตู้ละ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทนะคะ เป็นค่าคอมมิชชั่นค่ะ ถือว่าเป็นโอกาสดีๆนะคะ ที่ใครอยากจะทำธุรกิจนะคะ ก็มาดูธุรกิจของเราได้เลย สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ